สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมารีวิวรถนะคะ จะส่งลูกค้าจังหวัดพิจิตรนะคะ
ไอ้มาอยู่นอกโนน
วันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดนะคะ
อ๋ออันนี้พี่เราดูเพจเขาจะสั่ง
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อยู่ดงเจริญนี่เองพี่
วันนี้มารีวิวนะคะ
ใกล้บ้านเสียหลัง
จะส่งลูกค้า
นี่เป็นไม้
ก็ออกมาประมาณสายๆนะคะ มาถึงก็เกือบห้าโมงนะคะ เราก็มารีวิวนะคะ
พี่เปิดออกได้หมดเลย
ให้ลูกค้าได้ทดลองขับ นะคะ ถ้าเป็นเขตพิจิตรนะคะ
นี่ได้
จะส่งฟรีนะคะมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ
เวลาพี่จะแห่อะไรเงี้ยได้หมด
แต่ถ้าพิจิตรจัดส่งฟรี
เวลานั้นเราก็ใส่
นี่สตาร์ทเลยใช่ไหมเนี่ย
นะคะ
สตาร์ทกุญแจไม่ต้องเป็นพวงนะพี่
นี่เราก็มาบอกขั้นตอนในการดูแลรักษานะ
อ่า
อ่าอันนี้จะเป็น
คะ แล้ว
แม่เมื่อ
ขั้ว
ก็เบื้องต้นนะคะให้ลูกค้าลองทดลองขับ
กี้เราก็มองอยู่ไม่มองเลย
อันนี้ขั้วลบอันนี้ขั้วบวกนะพี่
เรียบร้อยนะคะก่อนจ่ายเงินทุกครั้งนะคะ
ใส่ปุ๊บแล้วก็เราก็ปิด
นะคะละใครสนใจนะคะรถต่อใหม่รถอีแตนนะเข้าไร่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดู
อันนี้ขั้ว
เข้าสวนนะคะ ก็โทรมาสอบถามได้นะคะ
ขั้วลบ เนี่ยครับขั้วลบ
สวัสดีค่ะ
ขั้วลบพี่ใส่ลบแต่ถ้าเกิดใส่ผิดไม่เป็นไรมันจะมีฟิว
อ๋อฟิวจะขาดใช่ไหม
มันจะมีฟิวฟิวมันจะขาดแค่นั้นเองถ้าเกิดใส่ผิด อันนี้เราก็ใส่ไว้ถ้าเกิดพี่จอดนานพี่ก็ถอดขั้วบวกไว้ ถ้าเราจอดนานๆนะนานๆมาใช้ทีเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมันมีไฟวิ่ง
อืม
นี่ อันนี้จะเป็น เวลาขึ้น มันจะเป็นระบบยกวาล์วนี่ครับตัววาล์วตรงนี้พี่ยกตรงนี้ ยกวาล์วตรงนี้ขึ้นแล้วเราก็จะบิดกุญแจ อ่า นี่ก็จะเป็นไฟหน้าไฟหลัง แล้วแต่พี่ใช้ สอง หนึ่ง ไป ตามมานะเป็นหน้า อ่า ง่ายพี่เวลาเรา เวลาพี่เลี้ยวพี่ก็เลี้ยวเวลาใช้ก็ ง่ายนะพี่ง่ายไหมเบาพวงมาลัยเบา ล่าง
ป้านึกว่ามันจะแบบ ป้านึกว่ามันจะใหญ่แล้วมันก็จะตก
<laughs>
เออเล็กๆกับทัดรัดน่ารักดี
จ้ะ
ใช่
อ่าเจี๊ยบเดี๋ยวให้พี่เขาสตาร์ทเลย อ่าพี่ยกวาล์วเนี่ยอ่าวาล์วตรงนั้นแล้วพี่บิดบิดกุญแจ ยกให้สุดครับยกให้สุดพี่ยังยกไม่สุดดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวบิดบิดบิดไปทางนี้
บิดบิดมาทางนี้ครับบิดทางนี้
อ๋อเออแกมัน
อ่า ไปได้ อ่าแค่นั้นละพี่ปล่อยพร้อมกันปิดเลย คือเปิดสวิตช์ไว้อย่างนี้มันจะชาร์จไฟชาร์จจะดับ แล้วพี่ก็เปิดไฟเลี้ยวมีอะไรพี่โทรหาผมได้ตลอด